สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกนิธิชาญประสิทธิ์ผลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ วันนี้ ทางสน.จักรวรรดิเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสืบสวน ชุดเจ้าหน้าที่ชุมชนมวลชนสัมพันธ์ ตลอดจน เจ้าหน้าที่เขตสัมพันธวงศ์และสาธารณสุข ตลอดจน ประธานและคณะกรรมการชุมชน อิสรานุภาพนะครับก็ได้มาดำเนินการตามโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งในวันนี้เองเราก็ได้เชิญ ผู้ที่อยู่อาศัยและก็ผู้ที่ทำงานอยู่ภายในชุมชนตลอดจนผู้ที่ อยู่บริเวณ รอบๆชุมชนเนี่ยก็มาทำการ ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ผู้ที่ติดยาเสพติด ทางกฎหมายถือว่าผู้นั้นเป็นผู้ป่วยนะครับพอไปเป็นผู้ป่วยเนี่ยปุ๊บ ก็จะเข้าในโครงการของรัฐบาลคือต้องการที่จะบำบัดฟื้นฟูให้ผู้ป่วยเหล่านั้น ได้ลดละเลิกยาเสพติดเพื่อที่จะ กลับมาเป็นพลเมืองที่ดีของชุมชนของสังคมและของประเทศต่อไปนะครับซึ่งโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนเนี่ยเราดำเนินการ อย่างเร่งด่วน 3 เดือนคือตั้งแต่เดือนมิถุนายนกรกฎาคมและสิงหาพอเดือนกันยาก็จะเป็นในเรื่องของ การส่งมอบ ผู้เสพเนี่ย ให้อยู่ในความ ดูแลของ ชุมชนในขณะเดียวกัน ทางสน.เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง เจ้าหน้าที่เขตสาธารณสุขก็เป็นพี่เลี้ยงคอยดูควบคู่ไปด้วยนะครับเพื่อให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้เลิกยาเสพติดอย่างเด็ดขาดนะครับวันนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ ท่านประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนแล้วก็พี่น้องประชาชนได้ให้ความร่วมมือในการที่จะมาตรวจ ปัสสาวะหาสารเสพติดนะครับ
ชนอิสรานุภาพ และชุมชนมิตรชัยภูมิปลอดยาเสพติด